大家好ค่ะทุกคนวันนี้พวกเราสองคนขอนำทุกท่านเข้าสู่ทัวร์คุณหมิงลี่เจียงกับวิวไฮไลท์สุดจึ้งที่ทำพวกเราสั่นไปทั้งตัว โชว์ไฮไลท์ที่พวกเราตั้งตารอมาแสนนานนี้จะมาสรุปที่เที่ยวและอาหารการกินใน
คลิป
5 วัน 4 คืน จะเป็นยังไงเมื่อเด็กวัยรุ่น2คนถึงก็ต้องพูดว่าไม่ไหวแล้วค่ะ
ได้นอนทั้งหมดกี่ชั่วโมง
4 ชั่วโมงเองค่ะ
UV คูณ10 ไม่รู้ว่าแปลกหรือว่าสวย เรากำลังเข้าห้องน้ำระดับ 5A อยู่
小度小度啊
จะเข้าจากไหนก็ได้ Hey guys สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็สองคนจะพากันไปที่คุนหมิงลี่เจียงนะคะ แล้วเราจะบินตรงไปลงคุนหมิงก่อน แต่ว่าหลักๆเราจะเที่ยวกันที่ลี่เจียง
คืนแรกก็จะนอนที่คุนหมิงก่อน
ใช่ ก็ฝากติดตามคลิปนี้แล้วก็กด subscribe ให้กันไว้ด้วยนะคะ นี่คือ outfit คู่ของเรา
ก็คือถ้าทุกคนยังจำกันได้คลิปก่อนๆเราก็จะพาคุณแม่ไปนะคะ แต่ว่าคลิปนี้เราพาคุณเพื่อนสุดสวยของเราไปค่ะ เปิดมาเธอก็หาเกมคณิตศาสตร์ให้เราเล่นบนเครื่องบินเลยนะ
ใช่แบบ ว่า
Pick two numbers and then add two numbers.
เออใช่
เครื่องก็ออกจากที่ไทยประมาณ2ทุ่มครึ่งถึง3ทุ่มนะคะ แล้วก็ไปถึงที่จีนประมาณ4ทุ่ม5ทุ่มค่ะ ก็ใกล้เวลานอนพอดีที่คุนหมิงเนี่ยก็สนามบินสวยมาก แต่ว่าเราก็ไม่ได้เที่ยวอะไรนะคะ วันนี้ตรงเข้าโรงแรมเลย ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็จะไปกินข้าวเช้าที่ห้องอาหารโรงแรม กันเถอะตอนนี้เป็นเวลา7 โมง ครั้งนี้ไกด์นัด6 7 8ได้นอนทั้งหมดกี่ชั่วโมง
4 ชั่วโมงเองค่ะ
หลังจากที่ทานข้าวเช้าเสร็จนะคะ เราก็จะนั่งรถยาวๆ 3-4 ชั่วโมงไปที่เมืองลี่เจียงค่ะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่จะต้องนั่งรถนานที่สุดนะคะ เนื่องจาก flight ที่ direct ไปที่เมืองลี่เจียงเนี่ยค่ะ มันดันถูกขาย overbooking สำหรับใครที่รู้ว่ามันคืออะไรช่วยคอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะคะ แต่ระหว่างทางค่ะก็จะมีให้แวะเข้าห้องน้ำได้ แล้วก็ทานอาหารมื้อหนึ่งตรงระหว่างทางนะคะ เพื่อให้เรารู้สึกว่าแบบrelax มากขึ้นไม่ต้องนั่งรถนาน
ค่ะ ตอนนี้เราก็เพิ่งกินอาหารกลางวันเสร็จของวันที่2วันนี้นับเป็นวันที่2เพราะว่าเมื่อวานนอนแล้วก็นับเป็นวันแรกในจีนละ
หนังท้องตึงหนังตาหย่อนก็ไปหลับในรถต่อประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ เพื่อที่เราจะเดินทางไปวัดเจ้าแม่กวนอิมค่ะ
โอเคทุกคนนี่เราอยู่ที่วัดเจ้าแม่กวนอิมนะคะอันนี้คือทางเข้าเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันก็คือวันนี้อากาศค่อนข้างเหมือนฝนจะตกนิดนึงก็เตรียมร่มเผื่อไว้เรียบร้อยค่ะ นี่ไงเราจะเจออาม่าถือก้อนหินเพราะว่ามีความเชื่อเว้ยว่าเจ้าแม่กวนอิม แปลงกายเป็นอาม่า
ทดสอบ เขาเรียกว่าทดสอบมนุษย์โลก
ไปโชว์ ไปโชว์อภินิหารให้ทหารที่จะมาตีเมืองต้าลี ให้เห็นว่าแบบขนาดคนแก่มีแรงเยอะขนาดนี้
天灵灵，地灵灵，来个男人行不行？高高的，帅帅的，对女人疼爱的。
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ มีผึ้งตามเรา แต่ว่าเราอยู่ตรงโรงละครต้าหลีนะคะ และนี่คือสถานที่ที่ถ่าย ทำซีรีส์อะไรมังกรหยกสักอย่างเคยดูไหมเราเกิดไม่ทันนิดนึง โอเค แต่ว่าที่นี่เนี่ย เมื่อกี้ฝนจะตก ตอนนี้ต้องกางร่มทุกคน ไม่ไหวจริงๆ ร้อนมาก
ค่ะคุณหนูโดนะคะช่วยบรรยาย
วันนี้ก็
บรรยายรอบข้างให้หน่อยค่ะ
มาถ่ายรูปชิลๆนะดูย เกลือหนช่วยขั้นวอ
哥哥好，哥哥好什么？哦，哥哥好帅。
ไม่รู้ว่าแปลกหรือว่าสวย แต่ว่าเขามองเราแปลว่าเขาชอบเรา เราว่ามุมนี้เหมาะกับโพมาก หยุดถ่ายก่อนไหม เนี่ยเห็นปะมีความ
ขอโทษนะ แกช่างเลือกแบบถ้ำให้เราเจอ
<laughs> ไม่ทำไมเชื่ออยากจะดีดพินนี่เหรอฮะ เนี่ยเดี๋ยว เราเอาร่มกวางเลียไล่เลียตังไว้
สาเหตุที่ต้องอ่ะ
เนี่ยเธอใส่กระโปรงพอดีเลย นี่ค่ะคือโชว์ของ โชว์สุดพิเศษจากเมืองต้าหลี่ ไปไปเต็ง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 โอ้ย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 
ไม่เล่นแหละที่นี่เขามีโชว์ให้ดูกันจริงๆนะคะทุกคน ด้านหลังที่เห็นคนเดินออกมาก็คือสามารถเดินเข้าไปดูด้านในได้อีกนะเป็นโรงละคร
เขาสวยมากเลยนะคะ แต่ว่าแค่นี้โดนัทก็ทำได้ค่ะเดี๋ยวอินเสิร์ตภาพโดนัทตอนทำ
我笑
我根本都不会再相信，爱情从没降临，我们也许就是逢场作戏。我的世
ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองโบราณต้าหลี่นะคะทุกคนก็มีร้านขายเยอะแยะเต็มไปหมด มันเรียกเงินอะไรนะ
ช่าง
เอ้ามันอยากรู้มันเรียกเงินอะไร
ช่างมันเถอะ
ในเมืองต้าหลี่นะคะเราก็จะมีร้านชานมชาจีนั่นเอง เลิศมาก มีความเป็น original
ตอนนี้เราก็กำลังจะลอดประตูเมือง
ในเมืองก็คือร้านขายของเยอะมากบวกกับวิวทิวเขาที่สวยสุดๆเราก็ได้รูปไปหลายรูปเลย ร้านที่เราคุ้นเคยอย่างมี่เฉวยหรือวัตสันก็มีนะหลังจากที่เราเดินมา1ชั่วโมงแล้วก็กินดินเนอร์ที่นี่เลยค่ะ แอบกระซิบว่าถ้าโชคดีเขามีโชว์แบบนี้ให้ดูด้วยนะ
ค่ะทุกคนแล้วตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในโรงแรมแล้วอยากรู้มากว่าโรงแรมชื่ออะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้จะถามไกด์ให้นะแต่ว่ามันดีมากความเลิศคือ เข้ามาถึงปุ๊บม่านปิดเองเลยเพราะว่าเรามี AI ที่ชื่อว่าเซียวตู้เซียวตู้อะ เซียวตู้
เสี่ยวตู้เสี่ยวตู้
我在。
เอ เลิศมากคุยกับเสี่ยวตู้ทั้งวันเหนื่อยอยู่นะคุยกับมันอะ แต่ก็สนุก
刚才说了什么呢？你也可以试着换个说法。
โอเคครับ
ค่ะแล้วก็ โอเคเรามา wrap up เริ่มจากตอนเช้าก็คือตื่นแต่เช้าเลยแล้วก็ไปกินข้าวใช่ไหมอย่างที่ทุกคนเห็น แล้วก็นั่งรถค่อนข้างนานอยู่เพราะว่าเหมือนเราอะไปลงที่คุนหมิงแล้วก็ค่อยๆไล่มาแบบตาหลี่ลี่เจียงเนาะ ซึ่ง เขาก็บอกว่าเหมือนเราได้โปรแกรมคุนหมิงเพิ่มก็ต้องแลกกันมาอะไรประมาณนี้ ซึ่งวันนี้โดยภาพรวมก็ค่อนข้างเดินเยอะในเมืองโบราณต้าหลี่ใช่แต่ว่าของก็แบบคุ้มค่ากับการเดินนะแบบว่าเดินแล้วก็เห็นของนู่นนี่นั่นมากมายก็ได้ลองกิน ถังหูลู่แล้วก็มีเฉ <laughs> แก้เหนื่อยแล้วก็กินดินเนอร์ที่นั่นเลยตอนแรกอะเหนื่อยมากทั้งสองคนหมด energy แล้วแต่ว่าพอเข้ามาโรงแรม กลับมาเต้นแรงเต้นกายอีกครั้ง
จริงใช่โรงแรมดีมากห้องใหญ่มาก space เยอะมาก
ใช่ Hey guys และนี่คือวันที่ 3 ค่ะ แล้วเราอยู่กันที่ JD 3 องค์ ตรงนั้นก็จะเป็น JD ลักษณะแบบนั้นเนาะ อากาศวันนี้คืออากาศเย็นสบายฟินมากแบบ สูดเข้าไปรู้สึกโล่งจมูก ก็เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ทะเลสาบ อะไรนะ เออไห่ นะคะแล้วก็แดด UV คูณ10คือถ้าไม่มีร่มนี่คืออาจจะดำภายใน5วินาทีนี้ได้นะคะ
ได้รูปไปนิดหน่อยเพราะร้อนไม่ไหวจริงๆ แต่ขากลับสวยมาก
ค่ะตอนนี้เราก็กำลังเดินกันอยู่ในเมืองโบราณฉางชีนะคะ เมืองนี้ก็ถ่ายรูปน่ารักอยู่นะ เป็น feel เมืองโบราณนั่นแหละ แล้วก็มีร้านขาย เป็นร้านเสื้อผ้า แล้วก็กระเป๋าสานน่ารักมาก แต่ว่าพกมาจากไทยละจ้า <laughs> น่ารักเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวไปดูสะพานไฮไลท์ คือเดี๋ยวเรากินข้าวกันที่นี่ด้วยเลย แต่ว่าเราต้องเดินไปถึงสะพานไฮไลท์ให้ได้ก่อน เราช้ากันมาก
จริงคนสุดท้ายของทัวร์ตลอด
นี่ถ่ายอะไรกัน ทุกคน
เราสามารถแพนกล้องไปหาเขาได้ปะ
อย่าเลย
ทุกคนก็สังเกตจากข้างๆเอาก็แล้วกันนะคะ
ก็จะมีป้ายใหญ่ๆตรงนั้นสำหรับใครที่ find it interesting
สรุปพี่ๆที่ไปมาเขาบอกเฉยๆ ก็เลยไม่ไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเดินไปร้านอาหารดีกว่า ขากลับพวกเราเดินไม่ไหวแล้วก็เลยเรียกรถ 10 หยวนนะคะ เพราะว่ารถของเราเนี่ยเข้ามาไม่ได้ แต่ถ้าเป็นรถส่วนตัวน่าจะได้นะ สุดท้ายวันนี้เราจะเดินทางไปอีกเมืองโบราณหนึ่งซึ่งก็คือเมืองโบราณลี่เจียง ซึ่งที่เมืองโบราณแห่งนี้ก็จะมีจุด iconic ก็คือกังหันตรงนี้เลย และอีกจุดหนึ่งก็คือห้องน้ำนั่นเอง
ค่ะ แล้วตอนนี้ที่เมืองโบราณลี่เจียงอ่ะเราเข้าห้องน้ำระดับ 5A อยู่ความเป็น 5A ก็คือมันจะเป็นประตูอัตโนมัติ แต่ก็ยังเป็นนั่งยองเหมือนเดิมนะ แต่ว่าก็สะอาดขึ้นแล้วก็มี ล้างมือมีสบู่อะไรแบบเนี้ย มันก็จะต่างกับที่อื่น เดี๋ยวเราจะไปแต่งชุดโบราณกันที่ร้านตรงข้ามห้องน้ำตรงนี้แหละ
ค่ะราคาก็คือแต่งหน้าบวกถ่ายรูป 198 หยวน เขาก็จะให้ 5 รูปที่แต่งแล้วกับเรากับรูปอื่นๆที่ยังไม่ได้แต่งค่ะ
ลุกประมาณครึ่งหนึ่งแล้ว ทำผมกันต่อ
หน้าขาวแบบพันเหลือง
จริง แล้วแบบตอน retouch อะพี่แกจิ้มแบบ จิ้มให้ดูว่า retouch ตรงไหนบ้างอะที่แรกคือ ฟัน <laughs> แล้วแบบรู้สึก insecure มาก
แก retouch เป็นป้าวิดีโอ retouch ให้ฟันเราขาวหน่อยดิ
ปัง ยิ้ม
ที่ถัดไปที่เรากำลังจะเดินไปชมนะคะ ก็คือสระมังกรดำแต่จะบอกว่ายืนอยู่แค่ 2 นาทีฝนก็โครมลงมาเราก็เลยรีบไปกินสุกี้ปลาแซลมอนแล้วก็กลับเข้าโรงแรมค่ะ
ไม่หนาวแล้วอยู่ในนี้ไม่หนาว
นี่นะคะ คือแบบ รู้สึกเหมือนเป็นกลุ่มแรกที่มาที่นี่
คือถ้ามีหิมะมันจะสวยแบบนั้นเลยนะทุกคน แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนแล้วก็ฝนดันตกอีกวันนี้
ตอนนี้พวกเรากำลังจะขึ้นกระเช้ากันแล้ว ผ่านไปนั่งรถประมาณ 15 นาทีได้ ก็คือต้องใช้ตั๋ว3ที่จะต้อง นั่งรถบัสเข้ามาขึ้นกระเช้า เดี๋ยวไปเจอกันข้างในกระเช้า
สิ่งนี้ที่ทุกท่านกำลังเห็นก็คือถังออกซิเจนนั่นเองค่ะ เราก็จะต้องใช้ออกซิเจนช่วยด้วยเนาะ เพราะว่าเราขึ้นที่สูงจากน้ำทะเลมากๆ ไกด์ก็จะขายสิ่งนี้ให้กับเรา แต่ทุกคนต้องระวังนะ ถ้ามันถูกเกินไปแบบซื้อเองอะไรแบบนี้มันอาจจะเป็นการเก็บจากอันเก่ามาใช้ใหม่ ขึ้นมาถึงแล้วหิมะยิบย่อยมาก แต่ว่าหมอกก็ใช้ได้เลย ด้านบนนี้จะเป็นจุดที่อยู่สูงจากน้ำทะเล 4,506 นะคะ เกือบ 100% ของทุกคนพกถังออกซิเจนมานะคะทุกคน อุณหภูมิจริงๆอยู่ที่ 5.3 องศา แต่ว่ามีฝนแล้วก็มีลมด้วยเราหนาวมาก
ตอนนี้เราเป็นผู้ประสบภัยมาก
สำหรับด้านบนนะคะ ใครที่ยังไหวสามารถเดินต่อขึ้นไปได้อีก แต่สำหรับพวกเราอาจจะยังนะ เราจะนั่งรถรางต่อไปอีกนิดนึง เพื่อที่จะไปชมทะเลสาบไปซุยเหอนะคะ ซึ่งจุดเนี้ยก็เป็นจุด 5A เลย
ถึงทะเลสาบไปซุยเหอแล้ว น้ำมีความสี turquoise ดีมาก
ในแต่ละสถานที่ก็มีอาหารจุบจิบให้ความอบอุ่นแบบนี้ขายเรื่อยๆเลยนะ ส่วนพวกเรากำลังจะลงไปทานข้าวด้านล่างนะคะสำหรับร้านนี้คือคนเยอะมาก หลังจากทานข้าวเสร็จเราก็เตรียมตัวไปดูโชว์ที่เรารอคอยค่ะ โชว์ The Impression Lijing ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าวันไหนแดดร้อนเขาจะมีแจกหมวกนะ แต่ถ้าวันไหนฝนตกก็จะมีแจกเสื้อกันฝนแบบนี้เลย
ความ โชคร้ายคือแทนที่ข้างหลังจะเป็นภูเขามังกรหยก เรากลับไม่เห็นอะไรเลย
But the show must go on ค่ะ อันนี้ก็ไม่ได้ถูก cancel นะคะ โชว์ก็ยังแสดงต่อได้ดีมากๆ
ถ่ายอยู่
โอเคไม่ spoil เยอะแล้วอยากให้ทุกคนมาดูเองนะคะ วันที่ 4 เนี่ยเป็นไฮไลท์ของทัวร์นี้เลยสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ไม่มีอะไรแล้วทานข้าวแล้วก็เข้าโรงแรมค่ะ จริงๆจะมีโปรแกรมลงร้านที่แทรกเข้ามานะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ถ่ายไว้เลย
ถึงแม้ว่าพรุ่งนี้เราจะต้องตื่นเช้า แต่เราก็ยังจะออกมาเดิน ซึ่ง random มาก ตรงนี้เหมือนเป็น night market ค่ะ และวันนี้วันสุดท้ายของเราก็อยู่ที่ถนนหนานผิง วันนี้มันจะมีจุดแลนด์มาร์คที่เรียกว่าไก่หยกม้าทอง
มันก็คือประตูนี้นั่นเองนะคะ แต่สำหรับพวกเราแล้วมันธรรมดามากเลย เราขอช้อปปิ้งดีกว่า
คือห้างเยอะมาก ตรง square นี้คือแบบ ห้างห้างห้างจะเข้าจากไหนก็ได้
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วจะเป็นที่ไหนไปไม่ได้ร้านที่ไกด์พามาก็คือ Pop Mart นั่นเอง ส่วนเพื่อนฉันก็ได้Skullpanda ไปหนึ่งตัวจริงๆวันนี้คืออิสระได้เลยนะ
จริง ตรงนี้มีตู้ให้แลกเยอะมาก แต่พวกเราเป็นเบอร์ไทย แลกมาได้อันนึงไม่รู้ได้ได้ยังไง แต่ว่าอีกที่เป็นตู้ตู้อะคือไม่ได้เลย ไม่เป็นไร
ด้วยความที่เราตื่นแต่เช้าก็เลยกินน้อยมาก เพราะฉะนั้นการช้อปปิ้งที่ว่าคือการหาของกินค่ะ แล้วก็ไปกินมื้อหลักกันต่อก่อนเข้าสนามบิน ซึ่งเมนูสุดท้ายก็คือเมนูสุกี้เห็ดค่ะ
จบคลิปนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับไทยแลนด์แล้ว ตอนนี้สายการบินคุณหมิงก็คือ delay นะคะ ก็เลยต้องมาหามาม่ากินก่อน เป็นไง
ไม่เห็นกดออกเลย
กดค้างลูก
อืม
บ๊ายบาย ไปจริงแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ It means a lot to me.
언제부 터 네가 남자로 보여. 어느새 얼굴이 화끈거리고 행동 하나하나가 조심스러워.